โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการสมัครเป็นสมาชิกของ Eden Group นะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็คือเข้าไปใน Eden Group ก่อน เราหาเจ้าตัวโนวิดผู้หญิงตรงนี้นะ ซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆคาฟ้าของทุกเมือง นี่กดคุย กด Enter รัวๆได้เลย แล้วเข้าไปข้างใน มันจะอยู่ในตัวเลือกแรกพอดี แล้วทีนี้พอเข้ามาข้างในก็เดินเยื้องมาด้านซ้ายนิดนึงนะ แล้วเราจะเจอตรงนี้ เจ้าหน้าที่ธุรการ แล้วเราก็กด Enter แล้วก็กดเข้าร่วม Eden Group ตรงนี้ครับผม ตอนนี้น็อตคือสมัครเข้าร่วมเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าร่วมก็คือกดไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะให้ใส่ชื่อเรา ตรงจุดใส่ชื่อเนี่ยเราสามารถพิมพ์อะไรก็ได้นะ ใส่จุดใส่อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ชื่อตัวเอง ถ้าชื่อเราแบบตั้งยาก ก็สามารถพิมพ์อะไรทิ้งไปเลยก็ได้ แล้วกด Enter แล้วนี้มันจะบอกว่าชื่อเราอะสะกดแบบประมาณว่าลายมือเราอะอ่านยากให้เขียนอีกทีเราก็ใส่อะไรเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพื่อใส่ชื่อ ทีนี้พอเราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ เราจะได้เจ้าเหรียญตรา Eden Group อันนี้มา ซึ่งมันสามารถใช้วาร์ปกลับมายังห้อง Eden นี้ได้นะครับ cooldown ยี่สิบ นาที แล้วสำคัญสิ่งสำคัญที่เราสมัครของมันก็คือ เราจะมาเพื่อทำ quest ตรงนี้ quest ป้ายตรงนี้เรียก quest ป้าย ซึ่งมันสามารถทำได้ในเลเวลหนึ่งแล้วเนาะแต่กิจกรรมสองปีเนี่ยเราจะได้เลเวลเก้าสิบเก้า มาน็อตก็ไปเก็บจนเวลร้อยมาเพื่อทำ quest ป้ายอันนี้ครับผม แล้วก็กดคลิกที่ป้ายเวลร้อยตรงนี้ แล้วก็มันจะมี quest หลาย quest ด้วยกันนะ แต่ทีนี้เราสามารถที่จะกดเลือกรับคำขอทั้งหมดในครั้งเดียวได้ กดอันนี้ปุ๊บ quest ทั้งหมดก็จะรับมาเป็นของเราแล้วเราก็จะไปทำ quest อ่ะ เสร็จทีนี้รับ quest เรียบร้อยแล้วใช่ไหมน็อตจะแนะนำ map ที่น็อตไปประจำเพราะมันไปง่ายสำหรับช่วงเลเวลร้อยเนี่ย นั่นก็คือริ่งไฟแมกมาริงซึ่งสมมติเอาเมืองหลักของเราปกติตอนเราเริ่มเกมเราเริ่มจากอิสลูตรงนี้ใช่ปะอิสลูเนี่ยเราขึ้นเรือเหาะมา ขึ้นเรือเหาะจากอิสลูเนี่ย แล้วมันก็จะมาลงที่ไปที่ไหนอิสลูมาจูโน่แล้วก็ลงตรงนี้ใช่ปะครับ พอลงลงเมืองนี้ ตรงนี้มันคือราเชล พอลงราเชลเสร็จปุ๊บเราเดินมาซ้าย เดินมาซ้ายมาเจอคาฟ้า ตรงกลางเมืองของ map ราเชลเนี่ย ทีนี้เราก็วาร์ปจากราเชลมาที่เมืองเวน อ่ะ ตอนนี้น็อตอยู่เมืองเวนละ พอมาถึงเมืองเวนเนี่ย เราก็ขึ้นไปด้านบนครับน็อตวิ่งเนาะ ยิงเดินมาก็ได้นะ อ่ะ วาร์ปมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้ เห็นด้านบนใน map นี้ใช่ไหมครับ เดินขึ้นมา เพื่อจะขึ้นไป map ที่เราต้องการจะเก็บเวล โอเค อ่ะ เข้า warp นี้หนึ่งที แล้วก็เดินลงมา แล้วเข้าวาร์ปด้านขวานี่ครับ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเจอ map นี้เนี่ย ให้เราเดินกลับเข้าวาร์ปใหม่นะ เราต้องการจะไปอีก map หนึ่งซึ่งตรงนี้มันสุ่มวาร์ป อ่าเนี่ย เราก็เดินวนไปเข้าออกเข้าออกจนกว่ามันจะโผล่ map นี้นะครับ แล้วพอเรามา map นี้เนี่ย เป้าหมายของเราก็คือ วาร์ปฝั่งด้านซ้ายครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เดินมาครับ เดินเลียบมา หรือจะวิ่ง teleport ไปให้อยู่ใกล้วาร์ปตรงนั้นก็ได้นะ อ่ะเข้าวาร์ปมาด้านซ้ายนี่เข้ามา แล้วทีนี้ขั้นต่อไปคือหาปาร์ตี้ หาปาร์ตี้ก็คือเรากด Ctrl Z ครับผม Ctrl บวกกับตัว Z ขึ้นมาแล้วก็กดค้นหา เนี่ยช่วงตรงนี้ อันนี้ริ่งไฟไฟ B ก็คือเขาเก็บอยู่ Channel B ตรงนี้คือแท่นเปลี่ยน Channel นะครับ เราสามารถกดเปลี่ยน Channel ได้ Original ก็คือ map ปกติ แล้วก็ Channel A Channel B โอเค เราก็หาตี้ อ่ะสมมติเรากด Join ตี้ไปนะ ริ่งไฟ B อ่า เราได้ปาร์ตี้แล้ว ทีนี้เราก็ย้ายย้าย map ครับ ย้ายไป B ย้ายไปหาปาร์ตี้เรา ซึ่งสำหรับ map นี้เนี่ย มันจะมี quest อีเดนอยู่ทั้งหมด สาม ตัว ก็คือแม็กมาริงไอตัวดอกไม้นี่ แล้วก็ดอกไม้อีกดอกหนึ่ง เป็นดอกไม้ตีใกล้ เราก็อยู่ที่นี่ครับ เก็บ quest ไปเรื่อยๆ แล้วพอเก็บเสร็จเราก็สามารถเก็บ map นี้ต่อได้ map นี้เราสามารถเก็บได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เราสามารถอยู่ไปได้เรื่อยๆ ถ้าไหว ไหวในที่นี้ก็คือแบบมันจะเริ่มช้าแล้ว เราก็ถ้าเราทนได้ก็เก็บได้เรื่อยๆครับ โอเค อันนี้น็อตหาพีทไปพีทน็อตอยู่ไหนวะ โอเค เอาได้แค่เวลสามเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ไว้เวลห้าค่อยอัพทีเดียว คือเราพยายามแอบมุมนะ <laughs> เพื่อกด buff power touch เดี๋ยวอาวุธคนอื่นแตกอะถ้าเขาได้ buff ไปด้วย พยายามแบบกดให้มันโดนเราคนเดียว โอเค ตอนนี้น็อตก็ เคลียร์ quest ครบแล้วนะ ได้ monster มาครบแล้ว ทีนี้เราจะกลับไปส่ง quest ก็คือกลับไปที่อีเดนนะ กดอันนี้ได้เลย กลับมาที่อีเดน แล้วก็เดินยาวมา เดินลงมา กลับไปคุยกับป้ายอันเดิมที่เรารับ quest มานะครับ ซึ่งป้ายตรงนี้เราสามารถกดคูณ อี พี ได้นะอันนี้ quest อี พี น็อตยังเหลืออยู่ แล้วก็กดคุยไป แล้วก็รายงานความสำเร็จ นี่เรียบร้อยได้ อี พี มา อ่ะเป็นอันเรียบร้อย สำหรับวันนี้